สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nanuengz กับการแกะกล่องรีวิว UA02ST ตัว SD Deck ของตัว Hunter x Hunter จากการ์ดเกม Union Arena ด้วยครับผมต้องขอขอบคุณทาง Kit and Kit ที่ส่งตัว SD มาให้ทางช่อง Nanuengz รีวิวด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากตัว SD เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวโปสเตอร์ด้วยนะที่ทาง Kit and Kit เนี่ยเขาส่งมาให้นี่อย่างเท่เลย เป็น3ธีมหลักที่มาตอนนี้นะฮะก็คือโคดกิอัสจูจูสึไคเซนแล้วก็ Hunter x Hunter นั่นเองข้างล่างก็จะเป็นการ์ดที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ SD ใน deck นั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าใน SD เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่นะฮะตัวหลังการ์ดเนี่ยจะสีขาวนะตัวหลังการ์ดเนี่ยจะสีขาว วืบแล้วก็ ออกมาตรงนี้มันจะมีขึ้นมาเป็นการ์ดอีเวนต์ก่อนฮะแปลว่าก่อนอันนี้เป็นแค่แบบ ภาพมาแปะไว้เฉยนะฮะเราต้องแกะฟึบ นะ จังหวะนี้ก็จะมีตัวซีนเดี๋ยวต้องแกะตรงนี้ก่อน นะพอจับได้แล้วเราก็ฟึบนี่ไงล่ะลัดเลาะรอบบ้าน แกะ มับ ครับผมนี่ก็จะเป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไร ตัวละครใช่ไหมการ์ดตัวละครแล้วก็ Energy นะ ก็จะได้การ์ดใบนี้มาทั้งหมด4ใบเลย มีคุราปิก้าครับผม4ใบเช่นเดียวกันนะ มีกอน แล้วก็จะมีตัวซาโตชิใช่ไหมเขาชื่อซาโตชิ4ใบครับผม ธงบะ2ใบ เนเทโร่ครับผม2ใบ เลโอเลโอฮะ2ใบเช่นเดียวกันฮะ กรตกปลาครับผม2ใบฮะ กรโชว์การ์ดครับผม2ใบฮะกรยิ้มครับผม2ใบฮะแล้วก็กรชูกำปั้นครับผมอีก2ใบโอ้แต่ว่าใบนี้ไม่ฟอยนะทุกคนใบนี้ไม่ฟอยแต่ว่าอีกใบหนึ่งฟอยเป็นฟอยแบบสะท้อนเงาหน่อยๆสวยนะจัดว่าสวยอยู่เป็นภาพแบบขาวดำตรงกลาง มี4ใบฮะคุณลุงเป่าไปนะฮะ คุณแม่นะฮะ4ใบ เลโอเลโออ้าปากครับผม4ใบแล้วก็จะมี คิรัวโซดิกครับผมก็จะเป็นแบบธรรมดาอันนึงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ฟอยเงาเงาอีกอันนึงเหมือนกันครับผม ผมขอแยกคิรัวกับกรแล้วกันนะ แยกคิรัวกรนะเท่ดี ก็ตัวฮิโซกะครับผมมีฮิโซกะ ตัวเวทฟิลครับผมแล้วก็ตัว อะไรนะชินนะจินนี่เป็นพ่อกรนะผมพ่อกร แล้วก็จะมี Action Point ฮะเป็นการ์ด ผมจำไม่ได้ว่าไอ้การ์ดอันนี้มันมาจากไอตอนซาก้าที่มันไปลุยไอเกาะในเกมหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันถ้าหากใครเป็นแฟนHunter x Hunter เนี่ยก็สามารถที่จะมาบอกกันได้นะว่าอันนี้มันเป็นลายอะไรนะฮะหลักๆเลยใน SD เนี่ยจะมีการ์ดฟอยล์อยู่2ใบก็คือตัวคิรัวกับตัวกรนั่นเองนะฮะ
และก็จำนวนการ์ดที่ได้จาก SD เนี่ยก็จะมีจำนวน 50 ใบนะฮะ แล้วก็มี Action Point ให้อีก 3 ใบนั่นเอง ประมาณนี้แล้วก็ตะกี้ผมเพิ่งจะสังเกตไอ้ที่อยู่ข้างหลังของไอ้ตัว SD อะฮะมันสามารถเปิดขึ้นได้เว้ยและตัวข้างในเนี่ยมันเป็นวิธีสอนการเล่น deck แล้วก็ถ้าหากคลี่จนหมดนะมันก็จะเป็นกระดานที่ใช้ในการเล่นนั่นเองนะฮะก็คือเป็น playmat นั่นเองแต่เป็นเวอร์ชันกระดาษนะฮะก็สามารถไปลองศึกษาแล้วก็เล่นกันดูได้เลยครับผม
และถ้าหากใครเป็นสายแข่งขันนะก็สามารถมาร่วมงาน First Union Battle เป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกของการ์ดเกม Union Arena นั่นเองนะฮะวันที่ 2 เมษายน 2566 ที่ร้าน Animate Bangkok ชั้น 7 ศูนย์การค้า MBK Center นั่นเองครับผมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันขึ้นมาเพื่อชิงทุนการศึกษาและรางวัลต่างๆภายในงานเนี่ยมากกว่า 30,000 บาทเลยนะทุกคนและทุกคนที่เข้าแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะได้รับของที่ระลึกทุกคนด้วยนะฮะถ้าหากใครสนใจแล้วก็สามารถลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมและอย่าลืมไปแข่งกันให้ได้เลยนะครับ หมัดเป่ายิงฉุบ <laughs>